เพราะว่าคลิปนี้มันก็บ่งบอกถึงนิสัยคนขับรถได้เหมือนกันนะครับรถตู้ขับกันมาเป็นขบวนเลยครับมีอยู่1คันจอดอยู่กลางสี่แยกกันไม่ยอมให้รถคันอื่นเนี่ยวิ่งผ่านเพราะต้องการให้เพื่อนของตัวเองขับผ่านจุดนี้ไปก่อนสุดท้ายจุดจบไปยังไงไปดูครับ
อืม
อะไรวะน่ะ เสียเหรอ แล้วไปจอดทำไมกลางสี่แยกเหรอใช่เหรอ กูว่าแล้ว
เต็มเต็ม
นี่ โดนชนเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยจะเห็นว่ารถตู้จอดแล้วก็ยอมให้
ค่ะ
เสียเหรอ
รถตู้ที่ขับตามมาเนี่ยไปก่อนไปก่อนนะฝั่งนี้ตอนแรกเป็นไฟแดงอ่ะทุกคันก็หยุดแล้วคุณผู้ชมดูจังหวะต่อไปนี่
ไปก่อน ค่ะ โอ๊ย
มันเปลี่ยนเป็นไฟเขียวแล้วไงพี่ปาล์ม
เขาตรงไปเขาถูก
เขาถูกต้องทุกอย่างแต่รถตู้ยังไม่ยอมหยุดวิ่งไง
เขาถูก เพราะว่ามาปิดขบวนโดยพลการ
นั่นแหละก็เลยชนอย่างจังเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จุดนี้คือ
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกจอดกลางสี่แยกเงี้ย
สี่แยกภัทรบพิตรครับที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์
อะไรวะน่ะ
เจ้าของคลิปเขายังถามเลยพูดจบปุ๊บทำไมมาจอดอยู่กลางถนนแบบนี้นะ
อืม
เสียเหรอ
ไม่ทันขาดคำ
แล้วไปจอดทำไมกลางสี่แยกเหรอใช่
พูดจบปุ๊บรถชนปั๊บเลยคุณผู้ชมครับคำถามก็คือทำไมคุณช่างกล้าเหลือเกิน
ค่ะ
นะ ขับรถจอดอยู่กลางสี่แยก
อืม
นะการไม่ให้คันอื่นเขาขับ แล้วถามต่อว่าขบวนรถตู้ขบวนนี้ เป็นของใคร
ค่ะ
นะคุณจะไปทำอะไรกัน
ใครเอ่ย อืม
คือปกตินะสมมุติถ้าเป็นแบบคณะรถตู้คณะรถทัวร์บุคคลสำคัญหรือนักท่องเที่ยวจะมีรถตำรวจ ขับนำ
กันให้
คอยกันให้แต่ครั้งนี้มันเป็นรถตู้กันกันเอง
ใช่ค่ะ
มันก็เลยอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไมคุณช่างกล้านักแล้วมันกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
ใช่
สี่แยกเหรอ
คนอื่นเดือดร้อนนะคะ
ใช่ นะถ้าตำรวจในพื้นที่บุรีรัมย์เห็นข่าวนี้นะครับเช็คให้ที
ค่ะ
สังคมรอคำชี้แจงอยู่ว่าทำไมเขาถึงกล้าทำขนาดนี้แล้วเขาคือใคร
แล้วใช้สิทธิ์ไหนมาทำได้ใช่ไหมคะ
ครับ